บ่บ่บ่ได้กินเลย
เก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อย
อะไรจ๊ะ บอกผู้สาว เอาไหน โอ้ผู้สาวคนละ โอ้ เข้าหน้าห้อง เออ เออวะ
เอ สังวิสุโรนะโมพุทธายะอาทานังปาติเวกาโตสังสัพเพเตโต เต ภาลัง วา โมโมวาริโม วาลาตัง ยันติปา โต โสจะโม โมพุทธายะตังธรรมาวิสังปัสโส สังฆทานนะครับเมื่อคืนฝันว่าจะไปถวายสังฆทานให้ญาตินะครับ
สาธุ
สอง หนึ่งสอง
โอเคถ้างั้นคุณจะกิจงานจริงมาคุณจะกิจก็ต้องประกาศมา
หนึ่งสองสาม สองสาม สองสาม เชิญนะครับ
ท่านอาจารย์อรุณรัตน์ค่ะกรรมการสมาคม ต้อนรับนะคะ
เดี๋ยวมีโอกาสก็ไปทานอาหารอร่อยๆนะคะ
ได้ครับ กัปตันอเมริกา
เชิญค่ะเชิญค่ะด้านนี้
มองกล้องครับหนึ่งสองสาม
เอากดไลค์หน่อย ค่ะอะไรอย่างเงี้ยพอถ่ายออกมาจะสวยนะ
แก้วแก้วแก้วครับ
จ้างตัวก็จ้างไว้สิมา เนี่ย
เสร็จแล้วมันสวยงามมากเลย เนี่ยดอกไม้มันลาย
เป็นร่มแล้วบัดนี้ ไม่ได้ถือแดดโดนปะนี่นะจ๊ะ
เห็นนะครับ
ทีนี้เวลาเวลาเขาปลูกดอกไม้มันขึ้นเต็มหมดเลยแล้วคนก็เดินไปตามสะพานไม้
อ๋ออันนี้จะเตรียมแปลงไว้
แล้วมันจะออกมาสวย
ที่กาฬสินธุ์ก็เป็นเหมือนทุงที่ว่าโชว์ไงอันนี้ก็เรียกว่าโคมไฟเหรอคะ
ทำเป็นประดับสร้างสรรค์
แล้วพระอาจารย์
อาจารย์เตียงอาจารย์เตียง
เอ็ม
สวยครับกังหันลมสวยครับ
เหมือนเราจะตกเหมือนเราจะตกงานเหรอคะ
เนี่ยแม่แม่
ก็ไอ้ตอนมาลูกไฟที่ออกไว้
ครับ
เม็ดนึงไว้สามสิบปีขึ้นไปแล้ว
แม่นครับ
เมื่อกี้เห็น ต้นดอกม่วงดอกไม้ให้คนถ่ายรูป สวนอีหลีสวนอีหลีก็ที่อยู่พุ่นนะครับปลาปลาทุเรียนพุ่นนะครับ ปลาทุเรียนไกลๆพุ่นนะครับ ก็ได้มา
แล้วจะเชิญ จะตั้งคำถามมา จังหวัด
อำเภอขุนหาญ อันนี้อยู่ขุนหาญเนาะ
ครับผม
สารกังวลประเวศเสวนาพอดูกันเลย วันนี้เรามารีวิวในส่วนของสวน เวียงทุเรียน
เคยเคยเป็นผู้ว่าที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะท่านผู้ว่าเวียน
สองสาม
คือทั้งเดียวกันนั่นแหละหรือจะน้ำไปกันพูดก็ได้เพราะว่าจะไปนั่งพูด
ค่ะค่ะเอาจะให้เพิ่นถือบินไปน้ำค่ะ เบิ่งให้เพิ่น
สอง
ปากปากเลยใช่ปะ
ขอบคุณนะครับ
ไปใกล้ไม่ได้
ไปกัน
ไปเบิ้งบ้า
อาจารย์หญิง
ถ่ายชื่อสวนไหมคะ
มามา
ชนีชนีมีสองต้น
ต้นร้อยกว่าต้น
ปีไหน เพราะ มันบ่ติดบ่มันร่วงจากหนาวปุ๊บ
อืม
มันก็กลายเป็นห่อนเลย
ห่อนห่อนแล้ว
ห่อน
ฝนแห้งเลย
มันยี่รีบไปไหน หายไปเลย
โอ้สุดยอดครับทุเรียนสวยมาก
ไปเหมือนกับใกล้ๆกันนั่นละเขายังไม่ยังหมายถึงมันต้องมีเกินสามสิบปี
ต้นนี้คือแถวๆแรกๆเลย
ครับ นี่สวนทุเรียนของแท้ ภูเขาไฟ
ผมนะทางกับต้น ต้นนี้ต้นนี้
สามสิบปีครับผมประมาณสามเกือบสามสิบเนี่ยครับ
แล้วลามไหม
ลามครับน่านั่นเห็นไหมครับนั่นนั่นอีกต้นหนึ่งแดงๆนะฮะ แดงๆคือเราทายาครับยากัน
ไม่ยากมันไม่มีน้ำมันผิดปกติ
นี่แหละครับที่ เขาไปในลำต้นมัน
แรกนะครับภายในสามปีก็เดี๋ยวก็ คุยกับสดานะครับท่านประธานสภานะครับครับหนุ่มเหลือน้อยครับ
หนุ่มเหลือน้อย มาที่ที่ท่านประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิดาตั้งเทวนนท์นะคะ เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้ชาวกาฬสินธุ์ก็ได้มาเยือนชาวศรีสะเกษนะคะ มาชมสวนทุเรียนนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็ทุเรียนอร่อยชั้นหนึ่งอย่าบอกใครเลย เชิญมาด้วยมาเที่ยวด้วยนะคะ
อย่าบอกใครแล้วเขาจะรู้เลยว่ามันอร่อย
เพราะจะได้ทานคนเดียวใช่ไหมจะห่วงไม่ทานคน
เขาตรงนี้เครื่องเคาะพร้อมหรอครับเนี่ยครับ
เอามีดนี่แล้วเคาะเคาะเช็คบางหน่วยมันหน่วยเขาเสียงหลวมๆเครื่องโม่ใส่ลม
แล้ว ไม่ครับ
เสียงอย่างนั้น
โอ้หนามมันติด ปั๊บ
ไม่ได้ไม่ได้จานเชิญมันออกมา
เขาอยากรู้เขาพัก
นั่น
มันจะหัวที่อะไรพอ
อ๋อมันก็ย้อนหัวผมเอาไม่ไม่ไม่อันนี้ลองลองมือมาเดี๋ยว
กึ่ม
โอ้ยนั่นสิ
ตบตัวนี้
มึงก็มาบอกกูแต่แรกอยู่นี่
ตรงนี้มันจะไปจริง
โอ้ รัก
โอ้เขารับแม่นเนาะ ต้องต้องโดนไหมคะ
เออก็หนึ่งสองสาม
ปั๊บหน้าเห็นไหมครับเป็นไงแม่เป็นไง ซ้ำสิครับ